สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อในกลางเดือนพฤศจิกายน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบสอง แล้วเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ มีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวง แต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด หก ครั้ง มันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็นสอง อี พี แล้วกันครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรก สาม ดวงเนาะ แล้วก็จะมี อี พี ที่สอง ตามมาอีก สาม ดวง ฝากติดตามรับฟังกันด้วยครับ โอเค ผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช่จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมีนตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับ ขณะนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในราศีมิถุน อ่าไม่ใช่ อยู่ในราศีกรกฎภพเรือนปุตตะนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับเขาจะย้ายถอยหลังเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันในประมาณ คริสต์มาสนะช่วงนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะมาพยากรณ์ให้ อันนี้เอาอยู่ในเรือนปุตตะก่อนนะครับ ดาวตนุสถิตเรือนปุตตะเนี่ย เรียกว่าตนุสถิตเรือนปุตตะคือได้ตำแหน่งราชเกณฑ์นะครับ ราชเกณฑ์หมายถึงตำแหน่งผู้รู้นะครับ หมายถึง บัณฑิต หรือจะเรียกว่า อำมาตย์ปุโรหิตก็ได้ นะครับ คือหมายถึงว่า ตำแหน่งของปุโรหิตเนี่ยก็หมายถึงคนที่ทำนายทายทักนะครับ ในโหรหลวงอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าสมัยนี้เรียกว่าโหรหลวง สมัยก่อนเรียกว่า ปุโรหิตเนาะ ก็ที่ที่เป็นคนแบบถือกระดานชนวนแล้วทำนายให้กับพระราชาครับ ไปฝันนู่นนี่นั่นหนังจากจากวงวนเราจะเห็นประจำอะนั่นแหละเขาเรียกว่าราชครูนะครับ ตำแหน่งราชราชเกณฑ์หรือราชครูนะครับ ทีนี้ ตนุปุตตะแปลว่าอะไร ตนุปุตตะเนี่ยมันหมายถึงถ้าเป็นราชเกณฑ์ด้วยแปลว่าการเรียนรู้นะครับ หมายถึงบางคนจะเรียนต่อนะครับ เรียนต่อเล็กๆน้อยๆเป็นคอร์สสั้นๆ เพราะว่าปุตตะมันไม่จริงจัง มันคือแบบแค่ passion นะครับ มันไม่ใช่หมายถึงความยืดยาวถาวรอะไร เพราะว่าถ้าจะทำยืดยาวถาวรมันก็ลำบาก เพราะว่าเราเองทำงานก็เยอะแล้วจะไปเรียนต่อมันไม่ไหว ถูกปะมันก็เลยทำให้ต้องแบบเรียนแบบเล็กๆน้อยๆเรียนเป็นคอร์ส take course แทนนะครับ อะไรประมาณนี้สั้นๆ อ่า สี่ห้าชั่วโมงจบอย่างเงี้ย เออ ทุกเสาร์อาทิตย์ อ่า สักเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย เออ สี่สัปดาห์อะไรประมาณเนี้ยก็จบละ เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยครับ ไม่ได้หมายถึงกับว่ามันจะต้องไปเรียนแบบเป็นล่ำเป็นสันปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกใหม่ ถามว่ามีไหมก็มี แต่มันไม่เน้นทุกคน แต่ส่วนใหญ่จะเป็น take course มากกว่า เพราะปุตตะคือความไม่ได้ ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเนาะ ไม่ใช่สุภะ ถ้าสุภะเนี่ยหมายถึงการศึกษา ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกใบหนึ่งอ่ะแต่ว่าปุตตะมันคือ take course เฉยๆโอเคนะทีนี้ ตนุปุตตะเนี่ยจะเจ้าโปรเจกต์เขาเรียกว่าเจ้าโปรเจกต์เจ้าโปรเจกต์หมายถึงอะไรไอเดียผุด ในหัวนี่เต็มไปหมดเลยอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นจะทำนู่นจะทำนี่จะทำนั่นอยากลงทุนอยาก เอ่ออยากอยากลงทุนคือเรา ขออภัยครับ <coughs> เราอยากลงทุนเราอยากทำเราอยาก เห็นนู่นดีก็ทำอยาก ทำอันนู้นเห็นอันนี้ดีก็อยากทำเห็นเพื่อนทำรวยก็อยากทำมันเลยทำให้ฟุ้งไปหน่อยไอเดียฟุ้ง ข้อดีก็คือเราอ่ะมีความคิดสร้างสรรค์หมายความว่าเราอาจจะทำให้เกิดประโยชน์ใน ในอนาคตข้างหน้าคือเขาเรียกว่างานจ็อบนะครับมันจะมีงานจ็อบงานเสริมเข้ามา คืออย่าลืมนะคนที่ทำงานประจำเนี่ยครับจะไม่มีวันได้เงินเดือนเพิ่มเติมยกเว้นคุณจะเลื่อนขั้นแต่การเลื่อนขั้นไม่ใช่ง่ายถูกไหมนานๆที่จะเลื่อนขั้นทั้งทีหนึ่งอ่ะดังนั้นคือต้องทำผลงานอ่ะดังนั้นเนี่ยพอ พอ เราไม่ได้เลื่อนขั้นแต่เราอยากมีเงินหนึ่งคือการซื้อมาขายไปก็ดี แต่ต้องลดอีโก้ลงมาทำนะเพราะว่าการซื้อมาขายไปเนี่ยคือบางคนทำงานเนี่ยโดยเฉพาะราชการ แต่บางคนไม่แคร์นะทำราชการแต่ว่าก็ซื้อมาขายไปขายเล็กๆน้อยๆคือมันมันไม่เป็นล่ำเป็นสันไงมันเลยบางคนมันต้องแบบลดอีโก้ลงมาทำ แต่ถ้าใครมีแบบ ญาติพี่น้องทำอยู่แล้วมันก็ง่ายแต่ถ้าเบิร์นไม่มีอันเนี้ยมันก็ต้องลดอีโก้ลงมาทำ หรือถ้าบางคนแบบไม่อยากเจอคนไม่อยากขายของเสียเวลางั้นก็เทรดก็ได้นะครับเป็นเรื่องของการเทรดหุ้นเทรดอะไรคริปโตอะไรก็ได้หมดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในความเสี่ยงทุกอย่างตั้งอยู่บนความเสี่ยงการเสี่ยงได้ตังค์แต่การเสี่ยงก็มีการสิทธิ์จะเสียตังค์ได้เช่นเดียวกันพูดง่ายๆว่ามือที่เราจับในการที่จะลงทุนในแต่ละครั้งมันมีทั้งโอกาสและอุปสรรคในตัวเลยเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าได้โอกาสแล้วก็อาจจะขาดทุนได้ด้วยดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเอาไว้คือการมีความรู้ ตนุปุตตะคือต้องเรียนรู้อะไรใส่สมองเพิ่มเติมเข้าไปนะครับมันจะได้ฉลาดขึ้นและทำให้เราอะลงทุนได้ถูกต้องทำอะไรได้ถูกต้องไอ้ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าใครนะแต่หมายถึงว่าเราต้องหาความรู้เข้าสมองเราเพื่อให้เรารู้ในสิ่งที่เราจะทำเพราะถ้าไม่รู้เต็มตัวเลยครับไม่คือเรากำเงินสดไว้ยังจะดีกว่าเพราะไม่ได้ไม่เสียก็ไม่ขาดทุนแต่ถ้าเราลงทุนไปแล้วอะแล้วไม่มีความรู้อะคุณเสียแน่ๆคุณพังแน่ๆโดยเฉพาะหวยรวยเบอร์เนี่ยต้องระวังมันจะอยากเล่นมากขึ้นเพราะว่า ตนุปุตตะเนี่ยมันจะหมายถึงเอ่อ เรียกอะไรอยากมีอยากเป็นอยากได้นะครับก็คือความไม่ไม่ใช่ความโลภนะครับมันแค่อยากอะอย่างเช่นเห็นเขาได้อะก็อยากได้ตามเขาอะแต่ถามว่าจริงจังไหมก็ไม่เออ เขายังบอกว่าปุตตะหมายถึงกิ๊ก ก็หมายความว่า ไม่ใช่ความไม่ไม่ใช่แฟนตัวจริงแต่มันหมายถึงแค่ เล็กเล่นเล่นเล่นไปเอออะไรประมาณเนี้ยปุตตะมันได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานได้หมดเลยนะครับมันมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเรารู้จักจัดการถ้าเรารู้สึกอ่ารู้จักทำอะไรในกรอบอย่าลืมนะครับมีอย่างเดียวที่ไม่ดีคือกิ๊กมันไม่สมควรนะครับในเมื่อเรามีแฟนแล้วถ้าโสดคุณอยากจะกิ๊กกับใครกิ๊กไปเลยจะกิ๊กกี่คนก็ได้นะครับ คุณคือคุณจะเพย์บอยคุณจะผู้หญิงหลั่นล้าได้หมดครับ แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วอันเนี้ยระวังอย่ามี คนที่ก็ได้อย่ามีซ้อนอย่ามีแทรกดีกว่าเพราะไม่งั้นเนี่ย มัน มันมีปัญหาทีหลังมันมันมันจะลำบากเราจะสูญเสียตัวจริงไปนะครับดงดังนั้นเนี่ยอย่าดีกว่าเนาะอย่าเล่นกับไฟอย่าเล่นกับอนนท์นะครับอืม ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ดาวดวงแรกในเดือนธันวาคมที่จะย้ายก็คือดาวอังคาร เดี๋ยวนะ โอเคดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่หกธันวาคมหกแปดเสิร์ชดาวอังคารเสิร์ชจากราศี พิจิกเข้าสู่ราศีธนูนะครับอังคารออกแล้วปลอดภัยขึ้นเพราะว่าออกจากการกุมกระดาวอาทิตย์คู่ศัตรูครับ แล้วก็เล็งกับดาวพฤหัสบดีดีมากนะครับ แต่ว่าก็ตามจริงดาวอังคารเล็งกับพฤหัสเนี่ยเป็นเกณฑ์ร้ายนะครับที่ผมเรียนมาเนี่ย แต่ในโหราศาสตร์ทั่วไปเขาจะบอกว่ามันจะเป็น คู่สมพล นะครับคู่สมพลก็มีก็ดีมันก็หมายถึงการรวมพลังกัน ได้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับก็หมายความว่ากำลังของดาวอ่ะพฤหัสบดีสิบเก้าบวกกับอังคาร แปดนะครับก็เป็นยี่สิบเจ็ดดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า มีพลังในการ เขาเรียกอะไร ทำกิจกรรมควบคุม อะไรแบบ เขาเรียกอะไรอังคารกับพฤหัสเนี่ยคู่คิดคู่การกระทำหมายถึงว่าคิดดีทำดีมันก็เกิดผลที่ดีแต่อังคารกับพฤหัสบดีเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ร้ายในทางเขาเรียกว่า เงิน มันดีเรื่องกิจกรรมแต่มันคือหมายว่ากิจกรรมธุรกิจ การกระทำต่อยอดแต่มันไม่ดีเรื่องการเงินเพราะว่าเงินจะไหลออกนะครับก็ระมัดระวังควบคุมดีๆเพราะเงินอาจจะจะไหลออกเยอะแล้วก็ทำให้อ่า เขาเรียกอะไรปัญหาตามมาได้อ๋อขอโทษทีตอนแรกดาวซีอยู่ในตำแหน่งนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป อี พี หน้าเนาะขออภัยครับตอนแรกยังไม่เล็งนะอ่าก็แต่ว่าถ้าเล็งก็ต้องระมัดระวังนั่นแหละ ทีนี้ มันไม่ผิดหรอกแต่แค่ว่าเราพยากรณ์ก่อนเฉยๆนะครับยังไม่ถึงเดือนอ่า อี พี หน้าเดี๋ยวจะพูดถึงทีนี้อังคารเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาก็ดีอังคารมาจากเรือนที่ดีทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรือนกระดุมพระกับเรือนสุภะ กระดุมพระกัมมะเงินกับงานเนี่ยสัมพันธ์กันอันนี้ดีมาก มันหมายความว่าเงินยังโฟลว์ งานยังไปได้ งานยังทำให้เกิดเงินอยู่เงินเอาพูดง่ายๆว่าคนราศีมีนเนี่ยส่วนใหญ่จะยังไม่ตกงาน จะยังมีเงินใช้เงินยังจะไหลเวียนเท่าเดิมแต่ว่าข้อข้อดีที่มันเป็นแบบนี้แต่ข้อเสียก็ไม่ใช่ข้อเสียเขาเรียกว่าแต่มันก็ยังเรื่อยๆไม่ถือว่าโดดเด่นนะครับอ่าทีนี้ สุภกรรมะเนี่ยจะหมายถึงผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการงานคือให้โอกาสครับให้โอกาสด้านการงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหมายถึงความสำเร็จในเรื่องการงานทุกอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้ขอแค่ลงมือทำอย่างจริงจังก็จะเกิดผลที่ดีนั่นเองนะครับอ่าถือว่าดีมากๆนะครับถือว่าดาวอังคารเนี่ยมาจากตำแหน่งที่ดีทั้งสองและไปสู่ตำแหน่งเกณฑ์ลัคนาซึ่งจะทำให้เกณฑ์ลัคนาเนี่ยหมุนไปได้ดีมากคือการกระทำที่ ทำให้เกิดผลที่ดีในอนาคตนั่นเองนะครับก็ลงมือทำขยันเข้าไว้ต่อไปดาวดวงที่สองคือดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับวันที่เจ็ดธันวาคมหกแปดดาวพุธออกจากราศีตุลเรือนมรณะต้องระมัดระวังหนึ่งถึง หกคือพูดง่ายๆว่าสัปดาห์แรกเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของดาวพุธตกมรณะคือการพูดการพูดเนี่ยระวังจะมีปัญหาเพราะว่ามรณะแปลว่าเสียหายก็แปลว่าปาก ปากไม่ดีอ่าพูดง่ายๆ คำพูดเราเสียหาย การเซ็นสัญญาจะนำความเดือดร้อนมาสู่นะครับดังนั้นเนี่ยการพูดการสื่อสารและการเซ็นสัญญาต้องระวังให้มากพอตกในตำแหน่งสุภาก็ยังเป็นพิธุบาทพุธเก้าอยู่ดีก็หมายความว่าพุธตำแหน่งเก้าคือสุภา หมายความว่า พูดดีเป็นศรีแก่ปาก พูดมากปากมีสีแต่ไม่ได้หมายถึงพูดมากปากมีสีพูดมากเนี่ยอาจจะไม่คำว่าพูดมากหมายความว่าพูดไม่ดีพูดเลื่อยเจื้อยพูดใส่ร้าย อ่าพูดยศตรง ยศ ยกตนข่มท่านอ่าขออภัยยกตนข่มท่าน เนี่ยพุธเก้ามันจะเป็นอย่างเงี้ย คือหมายความว่าสุภาพหมายถึงตำแหน่งคือหมายถึงพูดพูดอวดอวดตัวเองตัวเองอยู่ที่สูงไปพูดจาดูหมิ่นคนอื่นเขาไปบูลลี่คนอื่นเขาเนี่ยพุธพุธเก้าเป็นคนแบบเนี้ยต้องระวังคือไม่ได้เป็นทุกคนนะครับแต่หมายความว่าระวัง ถ้าไม่งั้นมันจะเกิดเรื่อง ผู้ใหญ่ได้ยินเนี่ยไม่โอเคเลยนะเพราะอยู่ในตำแหน่งผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คือไม่ได้ด่าผู้ใหญ่นะแต่ผู้ใหญ่ได้ยินเนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ปลื้มรู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่มีสัมมาคารวะเด็กคนนี้ พูดจา แบบ ไม่ดีอ่ะ ไม่ไม่น่ารักผู้ใหญ่ก็จะไม่เอ็นดูนะครับดังนั้นเนี่ยระวัง ต่อให้ ไม่มี การด่าผู้ใหญ่ก็จริงแต่ผู้ใหญ่ก็จะไม่เอ็นดูอันนี้ระวังเรื่องเรื่องการพูดการจาเนี่ยต้องระวังพูดจาเหมือนกับ ไปเรื่อยอ่ะพูดพูดจาแบบแค่ไหนเหมือนกับพูดดีเข้าตัว ความชั่วยกให้คนอื่นอย่างเงี้ยครับผลักให้คนอื่นอย่างเงี้ยก็ก็ระมัดระวังเอาไว้ แต่ข้อดีก็คือพูดดีเป็นศรีแก่ตัวพูดดีเป็นศรีแก่ปากหมายความว่า ปากเนี่ยพูดจะพาเราเจริญนะครับจำไว้เลยนะคำพูดคำจาเราจะพาเจริญนะครับ แต่ไม่ใช่เลียแข้งเลขานะไม่เกี่ยวคนละเรื่องแต่หมายถึงพูดจาดีๆเขาไว้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กคนนี้พูดจาเพราะคนเด็กคนนี้มีสัมมาคารวะอย่างเงี้ยครับเขาจะทำให้มีการเจริญด้วยหน้าที่ตำแหน่งการงานเขาจะผลักดันให้เราอะ ไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้นอันเนี้ยเป็นดาบสองคมเนาะดาวพุธเนี่ยนะครับ อ่ะพูดไปก็ได้เงินได้ทองด้วยนะครับถือว่าดีมากต่อไปดาวดวงสุดท้ายคือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดอันเนี้ยต้องระวังละ จำได้ไหมครับเดือนที่แล้วผมเคยพูดว่าสิบวันอันตราย แต่เดือนนี้สิบวันปลอดภัยนอกนั้นอันตรายทั้งเดือนเลยครับคือพูดได้ว่าหนึ่งถึงหก ไม่ใช่หนึ่งถึงห้าธันวาคมเนี่ยจะอยู่ในราศีพิจิก ดาวอังคารเนี่ยจะกุมกระดาวอาทิตย์คือเกณฑ์อุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกเลิกราพอย้ายเข้ามาในราศีกัมมะวันที่หกเนี่ยดีขึ้นถึงวันที่สิบห้าธันวาหกถึงสิบห้าธันวาคือเขตปลอดภัยคือเราจะดีขึ้นเรื่องของอ่าอุบัติเหตุจะหมดลงจะไม่มีเลยแต่พอสิบหกธันวาคมดาวอาทิตย์ตามมาอีกแล้ว กลับมากุมกันอีกครั้งอาทิตย์อังคารในเรือนกัมมะซึ่งหมายถึงการงานโดยเฉพาะการงานจะเป็นเรื่องจะแตกคอกันเมื่อกี้ยังบอกว่าดีอยู่เลยเรื่องการงานการเงินเนี่ยแต่พอสิบหกไปแล้วเนี่ยเต็มตัวแตกแยกกันหมายถึงแตกแตกแยกกันแตกหักกันในกลุ่มคนทำงาน นะครับแล้วก็เล็งไปที่พันธุหมายถึงรถ ยวดยานพาหนะไม่ไม่วายนะคนราศีมีนเจออีกแล้ว การขับรถขับราอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วปัญหาเกิดแน่นอนคืออุบัติเหตุผ่าตัดนะครับ คือแตกแยกทางภาวะอารมณ์ทางความรู้สึก ทางความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วก็ ผมลืมบอกไปนะว่าคนราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์การแต่งงานนะครับเออ แต่ว่าลืมบอกไป มันมีทุกปีถ้าปีนี้ไม่ทันก็ปีหน้านะครับจะมีในช่วงไหนหรอช่วงที่ดาวพุธ นี่นี่เจ็ดธันวาคมหกแปดนะครับแต่มันไม่ดีตรงที่ว่ามันมีอาทิตย์อังคารเนี่ยมาเจอกันในวันที่สิบหกในนั้นเจ็ดถึงสิบห้าเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะครับที่จะไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นต้องไปดู ดูดวง ดูไม่ใช่ไปไปหาฤกษ์นะครับแต่น่าจะโอเคดูดีเพราะว่ากรรมะสุภะดีหมดเลยแต่แค่เนี่ยเสาราหูแต่เรียนเรียนวินาศก็ก็อย่างน้อยก็ยังเป็นคู่มิตรนะครับก็ดูดูหมายถึงช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยมันดีอ่ะมันก็คือวันที่เจ็ดถึงสิบห้าแต่สิบหกแล้วอย่าแต่งเด็ดขาดนะอาทิตย์อังคารกลุ่มกันเล็งพันธุเนี่ยครอบครัวแตกแยกนะครับอืมหมายความว่าแต่งงานกันอยู่ได้หม้อข้าวก้นหม้อข้าวไม่ทันดำอะครับ เลิกกันแล้ว คือมันเป็นดาบสองคมที่ผมพูดเนี่ยแต่หลายคนเนี่ยเขาเข้าใจแล้วนะในสมัยโบราณเขายังไม่เข้าใจสมัยอาจารย์ผมสอนเนี่ยท่านยังบอกว่าอย่าไปพูดอย่าอย่าพูดให้ให้ใครแบบเลิกกันทะเลาะกันอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าผมไม่ได้พูดให้ใครเลิกกันทะเลาะกันนะจุดประสงค์ของผมที่พูดเนี่ยหมายถึงว่า ในเมื่อมันจะต้องทะเลาะกันเลิกกันเนี่ยจริงๆตามดวงชะตาถ้าไม่รู้อ่ะแต่ถ้ารู้อ่ะพูดไปอย่างน้อยยังมีคนคนหนึ่งที่อาจจะไม่เลิกก็ได้เพราะเขาแก้การกระทำของตัวเองได้คือต้องตระหนักครับการคือเรื่องความสัมพันธ์แก้ยากผมบอกเลยนะหลายคนแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้แก้ยากจริงๆเหมือนขายที่อ่ะขายยากมากเลยขายเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากยิ่งกว่าขายที่อีกคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นคนสองคนมันไม่ยอมกันมันมีอีโก้เราไม่ยอมเขาไม่ยอมแล้วเมื่อไหร่จะมีคนยอมแล้วเมื่อไหร่จะ ทุกอย่างจะสงบลงถูกไหมครับ แต่ถ้าเรายอมเขายอมสุดท้ายมันก็คนละครึ่งทางอะครับถอยหลังคนละก้าวมองดูเหตุการณ์หรือไม่ก็ แยกกันชั่วคราวก่อนเพื่อให้มันสงบจิตสงบใจแต่บางคนแยกก็คือแยกถาวรนะครับถ้าแยกคือแยกเลยแต่เรียกว่าเหมือนกับแยกแยกกันนอนคนละห้องอย่างเงี้ยก็ยังพอได้อยู่ถ้าเผื่อมันมันถ้ามันจะแบบแยกถาวรนะครับเอาเป็นว่าระมัดระวังไม่ได้พูดให้ตระหนกแต่พูดให้ตระหนักหมายความว่าถ้าไม่อยากเลิกกันเนี่ย พยายามการกระทำเนี่ย พยายามลดลาวาศอกกันบ้างพูดจาดีๆหรือไม่ก็แยกกันก่อนอารมณ์เย็นค่อยพูดกัน ผมเข้าใจนะบางคนเนี่ยไม่ได้ต้องเคลียร์ตอนนี้คือมันใจร้อนไง ผมก็เป็นพวกผีเข้าผีออกนะก็จะเป็นคนที่ประเภทที่แบบบางบางครั้งมันแล้วแต่อารมณ์ครับบางครั้งก็ต้องเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตอนนี้เลยแต่บางทีคืองี่เง่าบทจะงี่เง่าแต่บทบางทีอ่ะ แยกกันก่อนดีกว่าอย่าพูดเลยตอนนี้มันมันพูดไปมันก็ไม่เข้าหูมันไม่รับฟังละมันมันอารมณ์ไม่ดีละอย่างเงี้ยก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่เคลียร์หรอกเพราะว่าคือแยกดีกว่า ไปสงบไปสงบสติสงบใจ สุดท้ายก็คิดได้ตลอดนั่นแหละคือพูดง่ายๆว่าแยกกันดีกว่าอันนี้เราต้องดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นแบบไหนนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็พยายามคุยกันดีๆเนาะทุกอย่างจะได้จบได้สวยนะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ